ทุกคนฮะคลิปนี้ผมนะ PaulJ Channel เดี๋ยวนี้มันก็จะชื่อว่า ระบอกในแบบของ Poppy New Game เหมือนเดิมนะทุกคน โอ้โห นี่อะไรเนี่ยหนึ่งพัน win มันคือ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรท่านเราเล่นครบหนึ่งพัน win แต่ที่แน่ๆวันนี้ฮะผมก็ที่ผมไม่ได้สรุปอัปเดตเกมนี้เพราะว่า chapter สามยังไม่ได้ถูก add เข้ามาเลยทุกคน ใช่ต้องนี่ก่อน part ห้า เดี๋ยวต้องต้องเล่น part ห้าให้จบก่อนทุกคนเดี๋ยวผมมาให้ทุกคน
Two hours later.
โอเค โอ้แต่โอ้แต่แต่เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเนี่ย ล็อกเป็นหนึ่งมุมมองบุคคลที่หนึ่งซะด้วย อะไรนี่เปิดไปยังไงเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว ต้องนี่โดดใช่ไหมฮึบอ่า ฮึบฮึบอ่าตก ตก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 เดี๋ยวก่อนตกก่อน โอเค โดดไปเออ นั่นแหละ โอเคผมโดดข้ามตรงนี้ได้ปะโดดข้ามได้วะ อันนี้ไม่ใช่ทางทางที่เราไป ตรงไหนวะ ประตูแดงนี้ใช่ไหม อ่าใช่ประตูแดงนี้ ปึ๊บ โอ้โห save กลายเป็น F แทน save กลายเป็นจาก V กลายเป็น F แทนเอ้ยเดี๋ยว เกือบ เกือบไม่รอด ชึบเอ้า โอ้โอ้ไม่นะตกอีกแล้ว ชึบ เหมือนคนเหมือนจะเพิ่งรีบไปอะเออตอนเนี้ย เรารีบวิ่งรีบโดด รีบโดดเออ โอเค โหแต่จะทำออกไหมดีนะเนี่ยบอกจริงๆค่ะพูดจริงออกมาดีมาก ไปชึบ นั่นไงแคทแนป ชืบโอเค เข้ามา แล้วก็เจอกับ อูมีเลือดตรงนี้ด้วย น่ากลัว อืม โอเค ตรงนี้ใช่ไหมโอเค อ้าวแล้ว อ๋อ ต้องใช้แบตเตอรี่ลืม ไม่เล่นเทปแล้วกันผมขี้เกียจเล่น ไหนว่าแบตเตอรี่ นี่นี่ อันหนึ่ง ชึบ โอเค มีการ์ดบอร์ดตรงนี้ด้วยทุกคน แต่กด แต่กดไม่มีปุ่มกด โอเค ชึบ สีเขียวมา สีเขียวแล้วก็เปิดตรงนี้ โอ้เป็น โอ้โห ประตูไม้ด้วย ปกติตรงนี้จะมีออลลี่เขาไอ้นี่ จะเขานี่จะโทรมาใช่ไหม แต่นี่ไม่มี โอเค เปิดเปิดไฟฉายแป๊บ เปิดไฟฉายก่อน connect ได้เลยแป๊บนึงแป๊บนึงเข้าก่อน โอ้โห ชึบ เอาเฮ้ย เอา สีแดงเหรอ เออว่ะ จริงด้วย ต้องต้องใช้สีแดงโอเคนี่ โอเค ต้องเปิดคันโยกนี้ ชึบ โอเค สองและอันที่สอง อ่ะ loading อีก นี่ part อะไร ไม่มีบอกอีกด้วยโถ โอเค นี่เข้ามาแล้ว เอา อ๋อ นี่ไง การนั่งตรงประตูด้วยแฮะ แจ๋ว ทำไมเพลงแปลกๆ อ๋อ เขาใช้ใช้เพลงอย่าง Moonlight Sadness เดี๋ยวฟิลเดี๋ยวไว้ก่อน เผื่อจะได้เผื่อจะไม่ได้มีโอกาสไปฟัง อ้าวเฮ้ย โอ้โห กดกระโดดปุ๊บมันเราไม่ตายทันทีเลย แต่เราก็ต้องเราแค่กลับมาเฉย มืดแล้วเนี่ย พูดจริงมืดมาก มาถึงแล้ว Play Care โอเค fast forward ไปอีกรอบทุกคน แล้วมีฮักกี้ให้รูป รูป อะไรวะอะไร รูปแบบ รูปแย่ๆด้วยฮะ ทุกคนเห็นเปล่า ผมผมซูมให้ดู เห็นไหม เอาง่ายๆเอาง่ายๆก็แค่บัตรแบดนั่นแหละ ไม่ไม่ต้องให้ให้สมจริงอะไรขนาดนั้นก็ได้ จริงๆ โอเค หลังจาก โอเค หลังจากนี้ก็เสร็จ อ่า ว่าว่าแล้วเชียว รออัปเดตก่อน แต่เราสามารถเข้าชมได้ฮะ เพราะถ้าเราถ้าใครอยากอยากเข้าชมก็มาเข้าชมครับ เพราะว่าตอนนี้เกมมันยัง ยังสร้างไม่เสร็จทุกคน ยังสร้างไม่เสร็จเลยผมพูดจริง คลิปนี้ฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบเกมนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับฮะ สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายจ้า